สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ วันนี้ที่อาจารย์บันทึกเทปนะครับ ตรงกับวันอังคารที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คงเหลืออีกไม่ถึง ชั่วโมงแล้วมั้งครับ ตอนนี้ ตอนนี้เวลา บ่ายสาม ยี่สิบสอง นาที ก็แต่ละท่านคงจดจ่ออยู่กับ ทีวีหรือว่ามือถือนะครับ เพื่อ รอฟังผล สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับ มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของ ลัคนาราศีตุลแล้วนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะมาเข้าถึง พื้นดวงนะครับ หรือ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อาจารย์ก็ แจ้งข่าวเพิ่มเติมนิดนึงครับ สำหรับท่านที่จองคิวไว้ตั้งแต่ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปลายปีที่แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดใครที่จองคิวไว้แล้วและได้คิว ที่ดูดวง อ่า ตั้งแต่ต้นปียาวไปจนถึงตอนช่วง สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถ้าอาจารย์ยังไม่มีแอดไลน์ไปนะครับ แล้วสงสัยว่าจะถึงคิวเราหรือยังนะ อะไรยังไงก็ ให้สอบถามมาที่ ไลน์ Official Account ของอาจารย์ได้นะครับ หรือถ้าใครรู้วันเวลาเรียบร้อยแล้ว แต่อยากจะเลื่อนหรืออยากจะปรับเปลี่ยนเพราะวันที่จองนั้นไม่สะดวก ก็รีบแจ้งล่วงหน้าก่อนที่จะถึงวันที่จองคิวไว้นะครับ ไม่งั้นถ้าผ่านไปแล้ว สองสาม วันอาทิตย์หนึ่งอาจารย์ถือว่าสละสิทธิ์เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็แจ้งเพื่อทราบไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องตามมานั่งถามกันอีกว่า เออ คิวเลยไปแล้วจะดูได้ไหมอะไรเงี้ย ก็สละสิทธิ์เลยครับ ก็ ก็คงไม่ได้ดูย้อนหลังให้แล้วนะครับ เพราะว่า คิวแต่ละวันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคือก็ต้อง เคลียร์คิวตรงนี้นะครับ ให้ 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 ให้เสร็จให้ทันก่อน สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อย่างไรก็ตามก็ ก็ได้มีการชี้แจงผ่านหน้าเพจ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าไทม์ไลน์ของ ไลน์ Official Account นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ เผื่อมีข้อมูลข่าวสารอะไรจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับ คราวนี้มาว่าถึงชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การงานนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ก็มองในมุมที่ดีในพื้นดวงชะตาน่ะ ณ เดือนพฤษภาคมเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี แต่อาจจะไม่ดี เหมือนกับช่วงที่ พฤหัสยังไม่ย้ายนะครับ เพราะตอนก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คงเป็นอะไรที่ดี เพราะพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในจุดที่ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าปฐมเกณฑ์นะครับ แต่คราวนี้พอพฤหัสมีการย้ายปุ๊บ ถามว่าเรื่องการงานดีไหม ยังไปต่อได้นะครับ เพียงแต่ว่า ก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าเหนื่อย มากกว่าเดิม แต่ถามว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับพวกโปรเจกต์อะไรก็ดี หรือแม้กระทั่งงานอะไรก็ดีเนี่ย สามารถที่จะดำเนินการหรือทำงานต่อไปได้นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ณ ณ เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ การเงินดาวเจ้าเรือนการเงินเองอะนะครับ ของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารปี หกสี่ นี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปในหลายคลิปแล้วนะครับ ก็คือดาวอังคารค่อนข้างจะเดินนิ่งมากนะครับ และปัจจุบัน ในเดือนของเดือนพฤษภาคมนะครับ ดาวอังคาร ก็จะจรนะครับ ตอนนี้ดาวอังคารแป๊บนึงนะครับ ดาวอังคารตอนนี้นะครับ ดาวอังคารก็จะจรอยู่ในในเรือนสุภะนะครับ คราวนี้ถามว่าช่วงที่ดาวอังคารจรอยู่เรือนสุภะเนี่ยกระดุมพระสุภะก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือ การงานก็ดี การเงินก็ดีตามไปด้วยนะครับ เป็นเงาตามตัวเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่ายังมีการที่จะ make money หรือสร้างรายได้หรือหาเงินเนี่ยได้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้ถึงกับว่ามีปัญหาหรือติดขัดอะไรมากมายนะครับ แต่อาจถามว่ามันจะดีเหมือนก่อนหน้านี้ไหมก็คงอาจจะ drop ๆลงมาบ้าง แต่ก็คง ไม่ได้มากอะไรหรือทำให้ถึงกับมีปัญหาก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลก็สบายใจได้ แล้วก็ลุยงานให้เต็มที่ครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่กระทั่งดาวประจำตัวเองครับ ดาวศุกร์ <coughs> ดาวศุกร์เองเนี่ย ก็เดินอยู่ในมุมที่ดี ในช่วงของอ่าเดือนพฤษภาคมนะครับ ดาวศุกร์เองนะครับ ตอนนี้ก็ดาวศุกร์เนี่ยก็จะจรมาอยู่ใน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 มุมของเรือนคู่เรือนหุ้นส่วนเนี่ยอ่าจนถึงประมาณวันที่ ห้า พฤษภานะครับ แล้วหลังจากวันที่ หก พฤษภาจนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภานะครับ ก็ จะโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ร่วม ดาวพุธ ดาวราหูนะครับ แล้วหลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาไป ดาวอาทิตย์ก็จรไปร่วมด้วย นั่นหมายความว่า โอ้โห มีดาวอยู่ สามสี่ ดวงเลยในเรือนมรณะของพื้นดวงชะตานะครับ ถามว่ามีผลมีปัญหาอะไรไหมครับ ก็มีอยู่บ้างครับ แต่ในแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการงานการเงินก็ยังถือว่ายังพอไปได้อยู่ นะครับ อาจจะมีรายจ่ายอะไรเข้ามาบ้างหรือมีอะไรบ้างแต่ยังไงชาวลัคนาราศีตุลยังไงก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้แน่นอนครับ ในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนความรักนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเองเนี่ยก็ถือว่าจรอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยปัตตนิสุภะก็ถือว่ายังมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าคือ ยังไปต่อได้คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่อาจจะมีปัญหาเขาเรียกว่าจุกจิกบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง เพราะไม่ว่าจะเป็นพุธมาร่วมราหูแล้วก็ศุกร์ก็ตามไปร่วมด้วยเนี่ยคือมันก็จะมีเกณฑ์บ้างก็แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเยอะถึงขนาดว่าโอ้แตกหักเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่าในในเรือนคู่เนี่ยความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ยังไงก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ งานยังพอไปต่อได้นะครับ การเงินก็ยังไปได้ดี ยังไม่ได้ติดขัดอะไรหรือสะดุดอะไรมากมายนะครับ อาจจะมี มีช่วงจังหวะที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมาเลย แต่ยังไงมันก็ยังไปต่อได้ เรื่องความรักก็ยังถือว่ายังมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้ถึงกับว่า จะมีปัญหามีอะไรมากมาย คราวนี้ในส่วนของสุขภาพเองเนี่ย สุขภาพนะช่วงเวลานี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้า ช่วงต้นปีนี้ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ดีเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งจิปาถะสำหรับลัคนาราศีตุลนะครับที่ เริ่ม มีอายุแล้วถ้ามีเวลาก็ขอให้ไปตรวจสุขภาพนะครับเพราะถามว่ามุมที่จะเป็นมุมที่เขาเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุใหญ่ชัดเจนในพื้นดวงชะตาณเวลาปัจจุบันนี้หรือณเดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยยังไม่มีชัดเจนในพื้นดวงชะตานะครับเพียงแต่ว่าเรื่องสุขภาพก็ต้อง check up ร่างกายให้ดีนิดนึงแต่ยังไงอาจารย์มองว่าณเดือนพฤษภาเนี่ยยังไงก็ผ่านไปได้ไม่มีปัญหาอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะหนักใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อีกอีกมุมนึงก็คือตอนนี้เองเนี่ยแม้กระทั่งเองดาวเกตเองดาวเกตเองณเดือนพฤษภาเนี่ยก็เขาเรียกว่ายังมากุม จุดเกิดอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยว พออีกสักพักหนึ่งก็ท่านก็จะค่อยๆขยับไปไปอยู่ใน เรือนวินาศแก่ดวงชะตานะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราไว้ว่ากันถึงตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ <coughs> ชาวลัคนาราศีตุลนะครับทุกท่านก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ก็จะปลอดภัยห่างไกลจากโควิดแน่นอนนะครับ หากต้องการตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับสามารถ add ไลน์ Official Account มาได้ที่ at sign นะครับสองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ อีกครั้งนะครับ at sign สองศูนย์เก้ เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ ก็สามารถแอดมาได้แล้วก็ดูรายละเอียดแจ้งรายละเอียดใน ไลน์ Official เขาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำตามในสิ่งที่ระบบตอบรับอัตโนมัติแจ้งไปในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะครับ ในวันนี้วันอังคารที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครโชคดีถูกสลากก็คอมเมนต์ไว้ใต้นี้มั่งนะครับ เอ่อ อาจารย์จะได้ยินดีร่วมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดี สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ก็ยังเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ ที่ ที่ต้องฝ่าฟันนะครับ แล้วก็เรื่องปัญหาสุขภาพก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆ แล้วก็จะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ